บทที่สาม เงาที่ล่วงลับ ตอนที่เราสอบปากคำกัสมาเขาเผยว่าเขาซื้อศิลาศาสตร์มืดมาจากตลาดนัดในซาวาลา ที่แปลกก็คือเขาอ้างว่าหลังจากนั้นความทรงจำของเขาก็ไม่ชัดเจน เขาเอาแต่พูดซ้ำๆว่ามันราวกับว่ามีบางอย่างคอยควบคุมเขาไว้น่ะ บางทีอาจเป็นเพราะภาพลวงตาของเทเนเบียหลอกหลอกเชิดตัวไม่รู้ตัว เทเนเบียใช้กาสมาเป็นเครื่องมือในการทำพิธีอัญเชิญสินะคะ ฟังดูน่าจะใช่นะ งั้นเบาะแสเดียวที่เรามีก็คือตลาดมืดซาวาลา ถึงยังไงเราก็ต้องไปที่ซาวาลาเพื่อขอความช่วยเหลือจากกิลด์พ่อค้าอาฟีอยู่แล้ว และเราก็สืบเรื่องนี้ไปพร้อมกันก็ได้ ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะ แต่ว่าท่านรู้วิธีไปซาวาลาไหม เออ เรื่องนี้ข้าไม่รู้เลยอะ คุณซูดิสคะ จากนี้เราจะไปซาวาลาได้ยังไงเหรอคะ โอ้ ไม่ยากเลย ถ้าจะไปซาวาลาแล้วก็คุณต้องไปเส้นทางเรือเลวูลินค่ะ Welcome ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วในเกม Epic Seven นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้จะมาใน episode ห้า แล้วนะครับทุกคน คือ ห้า เร็วมาก <laughs> มาทุกคนเรามาต่อกันที่เมืองซาวาลากันเลยนะครับทุกคนมา องค์ที่หนึ่งหลงทางในเลวูลิน อืมฉันเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ แต่ก่อนหน้านี้มันต่างมาก มันต่างจากนี้ไปมากเลยล่ะ แต่การที่มันดึงดูดผู้คนทุกเชื้อชาติมันไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิด คุณยูนาจะไม่ไปกับเราหรือคะเนี่ย ไม่ล่ะ ดูเหมือนว่างานพอกเป็นทอเป็นกองเลยล่ะ ตอนนี้เธอไม่ยอมเป็นประธานน่ะ จากที่คารินบอกจนกว่างานจะเสร็จ แค่ออกจากห้องทำงานของเธอยังทำไม่ได้เลย นับประสาอะไรจะมาเรียนการ ฉันเชื่อว่าฉันเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมคุณยูนาถึงไม่ยอมเป็นประธาน เป็นความผิดของเธอที่เอาแต่หนีมาตั้งนานแหละ คิ้วคิ้วคิ้ว ว่าแต่กิลด์พ่อค้าอาฟีที่เราจะต้องร่วมมือด้วยมีฐานอยู่ที่ซาวาลา ขอฉันเช็คแผนที่ที่เราได้มาจากเรนการก่อนนะ อยู่ไหนนะ อืม นายท่านอย่าบอกนะว่านายท่านทำของสำคัญขนาดนั้นหายอีกแล้วน่ะ หลังจากเรื่องยุ่งทั้งหมดที่เราเจอในเรนการนั้นท่านยังทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกเหรอเนี่ย ที่ฉันจำได้นะ อาคาซัสเป็นคนเอาแผนที่ออกมาตอนอยู่บนเรือไม่ใช่เหรอ เห็นบอกว่าอยากทำเครื่องหมายร้านอาหารดังทั้งหมดที่อยู่ระหว่างเรบูรินกับซาวาลาน่ะ เมออย่าไปบอกเขาสิ อะอะขอโทษค่ะ นั่นมันเป็นความจริงเหรอคะ นั่นเป็นความลับเหรอคะ อากิ คิ้วคิ้วคิ้วขอโทษนะข้าทำหายน่ะ แต่ข้าท่องข้อมูลร้านอาหารทั้งหมดที่เรวลินได้นะ ข้าจำได้ขึ้นใจเลยล่ะ ข้าจะพยายามพานายท่านไปยังที่ที่ดังสุดๆแถวๆนี้ มาหาของกินอร่อยๆผ่อนคลายกันเถอะ อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่เสียใจและพยายามหลอกเราให้ไปร้านอาหารกับนายเลยนะอากี้ เรวลินมีอาหารร้านดังเยอะแยะเลยนะ นี่จะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของวันพักผ่อนหม่ำอาหารแสนพิเศษกับอากี้แน่ๆ แค่เชื่อใจอากี้แล้วก็ตามเข้ามา มีร้านอาหารชื่อดังอยู่ที่นู่นจริงๆนะ นี่นายคิดจะทำตัวให้มีเกียรติสมกับเป็นผู้พิทักษ์ของข้าบ้างไหม อากี้ จะให้ข้าเมินเฉยกับกลิ่นหอมอันแสนวิเศษเนี่ยนะ นายท่านนี่ช่างทารุณจริงๆ นายท่านไม่สนุกเลย อาชะตากรรมของผู้พิทักษ์ช่างน่าเศร้านัก ในที่สุดร้านพักผ่อนหม่ำอาหารแสนวิเศษก็ได้เริ่มขึ้นสักทีไปกันเถอะ ร้านอาหารชื่อดังอยู่แถวอยู่ข้างหน้านี้เอง ประกาศ เนื่องจากขาดแคลนวัตถุดิบ เราจึงขอปิดทำการจนกว่าจะประกาศให้ทราบเพิ่มเติม ฮะ คิว อากี้คงถูกสาปไม่ให้กินของดีๆตลอดกาลแล้วสินะ โชคชะตาทำไมถึงโหดร้ายเยี่ยงนี้ เออบางทีก็อาจจะผิดทางนะ เมอร์ซิเดส เธอไม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรวูลินเลยเหรอ ไม่เลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ไม่ต้องขอโทษหรอกเมอร์ซิเดส เธอช่วยฉันมามากเยอะแล้ว มามากพอแล้ว นายท่านไงปฏิบัติต่างกันแบบนี้ล่ะ ข้าช่วยท่านมาตลอดเลยนะ นายเป็นผู้พิทักษ์ที่ถูกสร้างให้มาปกป้องโลกโดยเฉพาะ แค่ทำงานตามหน้าที่ไปเถอะนะ คิ้วรังแกกันนี่ นายท่านรังแกอากี้ผู้น่าสงสารตลอดเลย แน่แน่หนุ่มน้อย เจ้าไม่ควรรังแกตัวจิ๋วผู้น่าสงสารแบบนี้นะ เจ้าซื่อบื้อเนี่ย ทั้งตัวเล็กแล้วก็ไม่น่าสงสารซะด้วยนะ แต่คุณเป็นใครกัน คุณมาจากกิลด์พ่อค้าหรือเปล่า เปล่าเลย แต่เป็นสมาชิกผู้ภาคภูมิของเผ่าทูฮัสทานะ จะให้ฉันเดินดูเจ้ารังแกสัตว์น่าสงสารตัวนี้เฉยๆไม่ได้หรอกนะ ข้าชื่อคาทูจา เป็นแค่ทหารรับจ้างไร้ความสำคัญอย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ แล้วเจ้าชื่ออะไรล่ะ ข้าขอถามได้ไหม ฉันชื่อลาร์เอลแคร์ คุณรู้ทางไปซาวาราไหม ฉันต้องไปพบใครบางคนที่นั่น ซาวาราเหรอ แน่อยู่แล้ว ก็บ้านข้าอยู่ที่นั่น ข้ากำลังจะไปทางนั้นพอดี เจ้าไม่คุ้นทางแถวนี้งั้นเหรอพ่อหนุ่ม ถ้าเดินทางคนเดียวเจ้าอาจจะหลงทางได้นะ ข้าจะไปส่งเจ้าอย่างน้อยครึ่งทาง ตามมาสิ ที่นี่คือท่าเรือทองคำแห่งซาวารา ถ้าเดินต่อไปนี้อีกนิดนึง ก็จะถึงรูบารัน เมืองหลวงของซาวาราแล้ว เจ้าเคยอยู่ในทะเลทรายไหม หวังว่าสหายขนฟูของเจ้าจะทนร้อนได้นะ ให้อากี้อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอ คิว คาทูจา คุณบอกว่าซาวาราเป็นบ้านเกิดของคุณงั้นเหรอ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับกิลด์พ่อค้าเนเฮควินบ้างไหม รู้สิ พวกเขาคือหนึ่งในหกสมาชิกสภาผู้อาวุโสทั้งหมด ผู้มีอิทธิพลของชาวซาวารา เจ้าจะเป็นทหารรับจ้างในซาวาราโดยที่ไม่รู้จักพวกเขาไม่ได้นะ แต่พวกเขาไม่ใช่พวกที่น่าเคารพสักเท่าไหร่หรอก พวกเขาขยายอิทธิพลด้วยวิธีผิดกฎหมายน่ะ ค้าทาสแลกเปลี่ยนข้อความต้องห้าม มีข่าวลือว่าพวกเขาเริ่มค้าขายศิลาศาสตร์มืดแล้วด้วยซ้ำตอนเนี้ย การคบค้ากับกิลด์พ่อค้าแบบนั้นจบไม่สวยแน่นอน อย่าห่วงเลยเราไม่ได้จะทำธุรกิจกับพวกเขาหรอก เรากำลังสืบสวนการกระทำผิดของพวกเขาอยู่นะ ฮ่าฮ่าโล่งอกไปที เจ้าจะต้องลากแผนชั่วร้ายทั้งหมดของเนเฮนควีนออกมาให้หมดไส้หมดพุงเลยนะ องค์ที่สอง กิลด์พ่อค้าเนเฮควีนและอาฟี ดินแดนว่างเปล่าเมฮิติ จะว่าไปแล้วข้ายังไม่รู้เลยว่าพวกเจ้ามาถึงที่ได้ยังไง พวกเจ้าบอกว่าพวกเจ้ากำลังตามสืบสวนการกระทำผิดของกิลด์พ่อค้าเนเฮนควีนใช่ไหม พวกเจ้าโดนหลอกเข้าหรือหรือเปล่า อืม เรื่องนั้นน่ะ จะเริ่มเล่าจากตรงไหนดีล่ะ คือว่าฉันหลับเพลินไปหน่อยนะ <laughs> ฮ่าฮ่าเจ้าไม่ต้องเล่าเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นก็ได้ แค่สรุปให้ฉันฟังก็พอ พวกเราต้องหยุดการคืนชีพของจอมมารน่ะ เจ้าพอจะเล่าให้ข้าฟังโดยละเอียดตั้งแต่ต้นตอหน่อยได้ไหมว่า เจ้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันมีคำถาม ฮะ เธอหลงทางมาเหมือนกันเหรอ เปล่า เธอเป็นสมาชิกบริษัททหารรับจ้างลองเชลน่ะ ใช่แล้ว ฉันแค่อยากเช็คอะไรหน่อยน่ะ นายน่ะ นายใช่ร้านเอลแคร์หรือเปล่า ทำไมเหรอ โอ๊ะ กิวส่งเธอมาพบฉันเหรอ อืม ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ฉันจะใช้พลังทั้งหมดนี่กำจัดนายซะ ฮะ อะไรกันเธอเป็นจู่ๆถึงจะฆ่าจะแกล้งกันเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับจ้างมานะ ถอยไปหนูฉันรับมือเอง นี่ถอยไปหนูเลย
いいだろう。相手をしてやる。
มา
見ろ。この力を。
かかってきなさい。
俺にあるべき力だ。
美しくない雑草は
ตุบตุบ
私が投げ払いますわ。
騎士の命に従います。満開となる
มาเราแล้ววันนี้ก็สู้ต่อทุกคน
花の剣よ。
เบาจังวะ อ๋อ เขาก็เบาเหมือนกัน โอเค จบ
逃がさないぞ。
โอเค
この大盾これからさ。
อ่า เยี่ยมเลยหนุ่มน้อยฝีมือดีนี่ ใช่แล้ว ตอนฉันเจอเขาครั้งแรก ฉันยังไม่อยากใจ ฉันยังประหลาดใจเลยค่ะ ใช่แล้วนายท่านน่ะแข็งแกร่งสุดๆไปเลย เธอสองคนจะทำท่าที่ภูมิใจไปทำไมนะ ยังไงก็เถอะ เจ้าได้ไปทำอะไรไว้จนมีคนอยากจะฆ่าหรือเปล่า ทำไมทหารรับจ้างคนนี้ถึงจะตามล่าเจ้าล่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ทุกอย่างที่ทำไปฉันก็ทำเพื่อช่วยโลกนะ อยากรู้จังว่าใครสั่งทหารรับจ้างคนนั้นมา ยังไม่ทันได้ถามเลย ไม่เปิดเผยผู้ว่าจ้างคือหลักฐานพื้นฐานของการเป็นทหารรับจ้างน่ะ ถึงจะถามไปเธอก็ไม่บอกหรอก ว่าไปแล้วข้าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าข้าอิจฉาความสามารถของเจ้ามากเลยล่ะ ไปหาบริษัททหารรับจ้างดีๆกับข้าไหมล่ะ อ่า ฉัน ขออภัย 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 ขอรับ นักรบชั้นดี ผู้โง่เขลาได้พึ่งพาของเรา ลิศทหารรับจ้างส่วนใหญ่จะโมโหเอานะ ถ้านายเรียกพวกเขาว่าโง่น่ะ อ๋อ ใช่ๆ กับผมตั้งใจจะพูดว่าผู้เรียบง่ายน่ะ ขอเดานะว่าพวกเจ้ามาจากกิลด์พ่อค้าอาฟีมีธุระอะไรกับพวกเราเหรอ อย่าบอกนะว่าพวกเจ้ามาเพื่อขุดคุยหาความผิดเล็กๆน้อยๆแล้วขับไล่ข้า เพราะได้ยินมาว่าข้ามาจากเผ่าของหนองน้ำและหินน่ะ โอ้ มีกิลด์พ่อค้าและทหารรับจ้างที่ทำเรื่องไร้ศีลธรรมแบบนั้นอยู่จริงๆเหรอ เนี่ย ถ้ามีโปรดรายงานเจ้าหน้าที่ให้เร็วที่สุดนะขอรับ อย่างไรก็ตาม พวกเราเพียงแค่มาเพื่อคุ้มกันแขกคนสำคัญของพวกเรานั่นเองขอรับ เอาล่ะ พวกเรามีข้อตกลงกันอยู่ไม่ใช่เหรอ พวกนายคงจะมาจากกิลด์พ่อค้าที่จะต้องมาพบพวกเราสินะ โอ้ นี่คือพวกที่เจ้าพูดถึงงั้นเหรอ ดีเลย ข้าจะได้ไปตามทางของข้าโดยไม่ต้องห่วงพวกเจ้าแล้ว ข้ามีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเจ้าบอกข้าเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าข้าโชคดีข้าจะได้เจอเจ้าอีกรอบ ตอนนั้นเราค่อยจิบเหล้าเราค่อยๆคุยกันก็ได้นี่นา ใช่ขอบใจนะที่มาส่งเราถึงตรงนี้ พาทุจาบางทีโชคชะตาอาจจะนำพาเรามาพบกันอีกรอบ เอาล่ะ เอาล่ะ พวกเราไปยังกิลด์พ่อค้าเฟกันเถอะ ดินแดนแห่งนี้น่ะมืดเร็วนะ องค์ที่สาม หาตัวผู้พิทักษ์ ศาลเจ้าต้นทับทิม โอ้ กับผมเพิ่งเคยเห็นผู้พิทักษ์เป็นครั้งแรก ท่านดูตลกจังเลย ลิศหยาบคายนะ อาฮ่าเหรอ เอางั้นเราคุยกันเรื่องงานดีไหม มาสเตอร์อาฟีกำลังรอพวกท่านอยู่ที่คีรูมูรัน เมื่อไปถึงแล้วท่านจะได้รับ บรีฟสถานการณ์ปัจจุบันอย่างคร่าวๆ จากนั้นพวกเราจะเริ่มตรวจสอบธุรกิจและประวัติของแต่ละกิลด์กัน และเนื่องจากพวกเราเป็นเพียงแค่เลขาฝ่ายบริหารที่อ่อนแอ เพราะฉะนั้นโปรดรับมือมอนสเตอร์ระหว่างทางให้ด้วยนะขอรับ คิ้วๆดูเหมือนว่าพวกเขาจะให้ความสัมพันธ์กับท่านน้อยลงเรื่อยๆเลยนะ เออ รู้แล้วน่าก็นะ การทำหน้าที่ต่างๆโดยไร้ผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญานี่นะ เอาละเริ่มมุ่งมั่นไปยังคีรูบูรันกันเถอะ โอเค สารต้นทับทิม ไหนทับทิมไม่ใช่ต้นเลย
細かいことなどどうでもいい。
ปึ๊บปึ๊บ
ここに誓いと剣を掲げよう。
私の興味聞きたいのかしら。
ปึ๊บ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีคนบาดเจ็บอยู่ตรงนู้นนะ ใช่ ฉันบาดเจ็บแล้วว่าไง ยืนทำซากอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ ช่วยฉันที ฮะ นายพูดกับพวกเราเหรอ ใช่ นายนั่นแหละ ผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาเหรอ บอสของผู้สืบทอดทั้งหมดนะฉันชื่อเพอร์ทิส เป็นผู้สืบทอดเหมือนกัน การช่วยเหลือฉันคือหน้าที่ของนายนะ มีพวกสัตว์ประหลาดเพิ่งขโมยผู้พิทักษ์ของฉันไปทางนู้นแล้ว คิวคิวคิวไม่อยากจะเชื่อว่าเขาเป็นผู้สืบทอดเลยอะ ว่าไงนะ งั้นดูนี่ซะ เห็นไหมร่องรอยที่ผู้พิทักษ์ทิ้งเอาไว้ ฉันได้ยินมาว่าผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาจะผ่านมาทางนี้ ฉันเลยรอพบกับนาย พร้อมนำกับผู้พิทักษ์ของนาย ตอนที่โดนโจมตี ฉันสู้สุดชีวิต แต่มีผู้พิทักษ์ของฉันถูกลักพาตัวไปอะ ยังไม่มีใครถามอะไรเลย เขาพูดอะไรไม่รู้จักหยุดเลยนะขอรับ ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องช่วยผู้พิทักษ์ของฉัน รอฉันด้วยผู้พิทักษ์ เขาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน ได้เก่งซะด้วยนะขอรับ แต่ขนกับเล็กที่หลงเหลืออยู่นี้ดูเหมือนจะเป็นของผู้พิทักษ์จริงๆนะ ทำไมกันดีล่ะ เราจะตามเขาไปดีไหม แต่เขาไม่ใช่ผู้สืบทอดจริงๆแน่ๆเลยอะ แต่ในเมื่อเขาพยายามใช้ผู้พิทักษ์ตัวจริงมาหลอกล่อฉันให้ไป จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอยู่แน่ๆ ถ้าตามเขาไปจะโอเคไหมล่ะ ทริส ริส ไม่เลยขอรับ ถ้าหากผู้สืบทอดยืนกรานจะไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ไม่เลยขอรับ แต่เราอยู่ในสถานการณ์ที่จะปฏิเสธได้ ขอบใจนะที่เข้าใจไปกันเถอะ ตรงนี้ตรงนี้นี่แหละผู้พิทักษ์ที่น่าสงสารของฉันถูกเอาถูกเอาตัวไปตรงนี้ คิดว่าอย่างไรหรอคะท่านลาสพวกเราจะหาตำแหน่งผู้พิทักษ์ที่หายไปได้ไหมคะ อืม นั่นสิ มีตาบางอย่างตกอยู่ตรงนี้แบบตั้งใจให้เห็นเลยล่ะ นั่นนั่นแหละ ฉันดึงมันหลุดออกมาจากเจ้างั่งคนนั้นตอนที่กำลังต่อสู้หยิบตา อืม จริงเหรอ โชคดีที่มีร่องรอยทิ้งไว้น่ะ โอเค โอเค อาคาซัตทำตัวดีๆ ดมกลิ่นนี้ แล้วเริ่มตามร่องรอยคนร้ายเลย คิ้วคิ้วนี่ฉันไม่ใช่หมานะ นายมีความสามารถมากเลยนะ อาคาซัต เพราะฉะนั้นการตามรอยจากกลิ่นนี้จะเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมล่ะ อ้าอากิไม่ใช่หมานะ อาคาซัตอย่าบอกนะว่านายอ่อนหัดจนทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้น่ะ โอ้ ถึงกับเป็นผู้พิทักษ์เลยขอรับ สามารถตามหาคนได้แค่แค่จากการดมกลิ่นเยี่ยมยอดจริงๆเลยขอรับ ริทอย่าทำตัวแปลกใจนักเลย เดี๋ยวพวกเขาก็รู้หมดหรอกว่าเราปล่อยให้เขาจัดการงานน่ารำคาญน่ะ คิ้วก็ได้ อากี้จะหาพวกเขาเองคิ้วทั้งหมดนี้ก็เพราะนายท่านไร้น้ำยาหรอกนะคิ้วคิ้ว คิ้ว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 มีร่องรอยของกลิ่นจริงๆด้วย การจะตามหาร่องรอยใครสักคนด้วยกลิ่นได้นะ ไม่ใช่ความสามารถพิเศษของข้าด้วยซ้ำ คิ้วการมีพรสวรรค์นี่ช่างลำบากซะจริง แล้วทำแล้วพวกเขาไปทางไหนล่ะ อาอากี้เจอแล้วทางนี้ เขาน่าจะขี้บ่นนะ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ งั้นไปกัน งั้นไปดูกันเถอะ องค์ที่สี่ การตามหาผู้พิทักษ์ที่หายตัวไป คีรูบูรัน เขตรับจ้างทหาร เขตทหารรับจ้าง ผู้พิทักษ์ที่อยู่ที่นี่ดูถูกขังอยู่บนถนนเส้นหลักนี้งั้นเลย นายแน่ใจหรอว่าใช่นะอาคาซัต มาไม่เชื่อเอาตอนนี้นะเนี่ย ร่องรอยกลิ่นมาทางนี้จริงๆ อืม นี่คือคีรูบูรันเมืองที่ใหญ่ที่สุดและวุ่นวายที่สุดของซาวาลา สำนักงานใหญ่ของกิลด์พ่อค้าปีอยู่ใกล้ๆนี่เอง แต่กระผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผู้พิทักษ์ถึงมาที่นี่ พวกเราพยายามจะพาท่านมาที่นี่ แต่เพราะผู้พิทักษ์เราเลยไม่ต้องลำบากเลยนะขอรับ กระผมคิดว่าพวกเรามาผิดทางซะแล้ว แต่ทุกอย่างกลับเป็นไปด้วยดีนะขอรับ ร่องรอยกลิ่นน่ะนำทางมาทางนี้จริงๆนะ โอเคทุกคน มันเป็นเขตปลอดศัตรูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตามในเรื่องไปเลยนะครับ อามีนอ๋อเราเพิ่งเจอเมื่อกี้ไง โอ้ดูนี่สิว่าใคร อ่า เราเคยเจอกันใช่ไหม คราวที่แล้วต้องขอโทษด้วยนะ ใครเป็นคนจ้างงั้นหรอ ฉันบอกไม่ได้หรอก เป็นความลับระหว่างทหารรับจ้างกับลูกค้าน่ะ ถ้าบอกไปฉันก็ตกงานกันพอดี ฉันชื่ออามิน หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างหางยาว เออเออถ้ามีงานอะไรก็มาจ้างเราได้นะ ในเมื่อคราวที่แล้วนายไม่ยอมให้ฉันชนะ ฉันก็เลยตกงานล่าสุดไม่ได้น่ะ ตอนนี้ฉันต้องหางานเพิ่มแล้วล่ะ เพิ่งจะเข้ามาทำร้ายกันอยู่แท้ๆ เจ้านี่ห้าวเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ เจ้าก้อนปุกปุยนี่คือผู้พิทักษ์ของนายงั้นเหรอ รู้ไหมว่ามีคนยอมจ่ายทองเท่าน้ำหนักตัวของเจ้านี่เลยนะ คิ้วอย่าแตะตัวข้านะ เดี๋ยวนะ มีคนซื้อผู้พิทักษ์ด้วยงั้นเหรอ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ช่วงนี้เนคิวเข้ามาป้วนเปี้ยนที่ย่านพ่อค้า บอกว่ากำลังตามหาผู้พิทักษ์ที่หายตัวไปน่ะ เป็นข่าวดีจริงด้วย มาสเตอร์เนลคิน เขากำลังตามหาผู้พิทักษ์ของฉันที่หายไป ฉันต้องไปบอกเขาแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตามฉันมา โอเคทุกคนเราตาม quest เลยนะครับ มันมีเขตปลอดนี้นะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปคุยกับอันนี้ก่อน เออไม่ไม่ไม่ขอไปคุยก่อน คาทูจานะครับทุกคน โอ้ลาสเจอกันอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีผู้พิทักษ์ถูกลักพาตัวไปนะ เรื่องราวมันชวนสับสนมากๆเลยแหละ แถมชาวซูอินยังหายตัวไปอีก มีแต่เรื่องให้กลุ้มใจมากขึ้นเรื่อยๆเลย เฮ้ย ถึงตอนนี้อะไรๆจะดีขึ้นมากแล้ว แต่ครั้งหนึ่งพวกเราซูอินก็เคยถูกห้ามไม่ให้ก้าวเข้ามาในคีรุบูรันด้วยซ้ำ เอ่อ ผู้ทหารรับจ้างมารวมตัวที่นี่กัน เขากำลังหางานรับจ้างเพื่อช่วยชาวซูอินอยู่น่ะ ลาร์ด ข้าหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะร่วมงานกันอีกนะ เพอร์ทิส มาสเตอร์เนควิน พวกท่านมาถึงแล้วเหรอ โอ้พระเจ้า พวกเจ้าคือสองเลขาคนดังสุดๆของจิวของกิลพ่อค้าอาฟิลไม่ใช่เลย <laughs> ทำไมเลขาสองคนที่ยุ่งที่สุดในซาวาราอย่างอาฟีไฮยีน่าถึงได้มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่นี่แบบนี้ล่ะ นั่นคือเนควินพ่อค้าผู้ฉาวโฉ่เหรอ ดูเหมือนเพอร์ทิสจะรู้จักเขานะ แค่บังเอิญงั้นเหรอ เอิมพวกเราน่ะไม่เคยมาจากที่ที่นั่นหรอกนะขอรับผู้สืบทอดที่ปอดแปดว่าผู้พิทักษ์ของเขาหายไปแล้วลากพวกเรามาถึงที่นี่นะขอรับ ที่นี่พระเจ้าคนที่อ้างเป็นผู้สืบทอดน่ะ การสืบสวนเรื่องการลักลอบเข้าของสินค้าในเลนการก็ต้องล่าช้าด้วยเหมือนกันนะขอรับท่านเนเฮนควิน โอ้มันเป็นเรื่องแย่จริงๆเลยนะเนี่ย หัวหน้านักบวชมาเตอร์เนเฮนควินมีคนเอาผู้พิทักษ์ของฉันไปแล้วน่ะ แล้วตอนนี้พวกเขานั้นก็ไม่เชื่อว่าฉันมีเป็นผู้สืบทอด ฉันหงุดหงิดจะตายอยู่แล้ว โอ้ แต่ฉันเหมือนเห็นผู้พิทักษ์ของนายด้วยสองตาของฉันเอง มาลักพาตัวผู้พิทักษ์ตอนที่ผู้สืบทอดพันธสัญญาต้องการแม้แต่เพียงแค่ความช่วยเหลืออันนิดเดียวด้วยซ้ำชั่วร้ายจริงๆ ถ้าเป็นผู้พิทักษ์ของฉันน่ะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อหาให้เจอ เพื่อคิดอย่ายอมแพ้ล่ะ หาผู้พิทักษ์ของเจ้าให้เจอเถอะ แน่นอนอยู่แล้ว เออไม่ต้องห่วงหรอกการคุ้มครองของเทพธิดาจะปกป้องผู้พิทักษ์จากเงื้อมือของคนชั่ว ฉันจะตั้งใจสวดภาวนาต่อเทพธิดาร่วมกับมาสเตอร์เนเฮงฟินอย่างเต็มที่เลย โอ้อย่างนั้นก็เบาใจหน่อยนะครับท่านมาเฮอร์ เทพธิดาจะต้องพาผู้พิทักษ์คนสำคัญของเรากลับมาแน่ๆ ปล่อยพวกเขาไว้นี่แล้วกัน แล้วไปตามรอยกันเถอะ อาคาซัตนายได้กลิ่นอะไรแถวๆนี้ไหม คิวคิวได้สินายท่าน ไปทางใต้กันเถอะ โอเคทุกคน ลงใต้ ท่านรัฐ มีของน่าสงสัยอยู่ใกล้กองของผู้พิทักษ์ด้วยค่ะ ดูเหมือนจะเป็นกุญแจนะ โอ้ กับผมรู้จักสัญญาสัญลักษณ์นั่น มันคือสัญลักษณ์เดียวกับที่ท่านพบได้ตามทางเดินใต้ดินแถวนี้อย่างไม่น่าสงสัยเลยนะขอรับ อืม กับผมเชื่อว่านั่นคือสัญลักษณ์ของกิลด์ผจญภัยที่บริจาคเงินจำนวนมากระหว่างการก่อสร้างทางเดินน่ะ แต่กิลด์นั้นน่าจะไม่อยู่แล้ว เป็นไปได้ทางระบายน้ำที่ต่อควรคือที่ที่กับผมเห็นสัญลักษณ์นั่น พวกท่านควรไปที่นั่นนะขอรับ เนควินเขาต้องสงสัยว่าลักลอบขนศิลาศาสตร์มืดและคาธาตุแน่เลย ทำไมเขาถึงช่วยพวกเราล่ะ ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาคิดอะไร เขาคิดทำอะไรอยู่ ทางระบายน้ำจิ้งจอกควรงั้นเหรอ งั้นเราไปที่นั่นกันก่อนเลย ใช่แล้วใช่แล้วส่วนเจ้าเพอร์ทิส ร่วมมือกับผู้สืบทอดแห่งพันธสัญญาอย่างใกล้ชิด เพื่อหาผู้พิทักษ์ให้เจอนะ ไม่ต้องรีบกลับมาเข้าใจไหม เรารับทราบครับมาเตอร์เนเฮควิน ผมว่ามันเป็นแผนแน่เลยทุกคน เหมือนแบบ เนเฮควินอะส่งเพอร์ทิสมาแบบยื้อเวลาเราไว้ เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างนะครับทุกคน เราเราไปดูกันดีกว่า เคลียร์ เดี๋ยวค่อยไปเก็บหีบนะครับทุกคน ผมไม่ได้ซีเรียสเนาะ องค์ที่ห้า การตามหาผู้พิทักษ์ที่หายไปสอง ทางระบายน้ำจิ้งจอกควร การเดินทางอึมครึมเกินไป ทั้งเปียกแล้วก็มืดไม่ชอบเลย ใช่ขอรับ ก็มันไม่ใช่ทางที่สร้างมาให้คนเดินนี่นะขอรับ คนที่มาที่นี่คงมีแต่พวกพ่อค้าที่ พันพัวธุรกิจผิดกฎหมายที่พยายามเลี่ยงสายตาของเจ้าหน้าที่นะขอรับ ผิดกฎหมายถ้าอย่างนั้นบางทีพวกที่เอาตัวผู้พิทักษ์ไปอาจพยายามจะขายเขาอย่างเงียบๆงั้นสินะ ในซาวารามีแต่ เนเฮควินเท่านั้นที่ยินดีจะทำอาชญากรรมที่ชั่วร้ายอย่างนั้น แต่เนเฮควินก็เป็นคนบอกพวกเราเรื่องสถานที่แห่งนี้นะ นั่นสิเขาคงไม่ยอมบอกพิกัดทำธุรกิจผิดกฎหมายของตัวเองหรอก เอิมช่างเถอะดูเหมือนเพอร์ทิสคนนั้นคนนี้จะสนิทกับเนเฮควินนะขอรับ และดูเหมือนเนเฮควินกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ด้วยนะขอรับ กระผมมั่นใจว่าถ้าเราถามมากๆเราจะต้องรู้เรื่องบางอย่างได้แน่นอนนะขอรับ ไม่ใช่นะ ฉันคือเพอร์ทิสทหารรับจ้างผู้เกรียงไกรแห่งชาวสวาราในฐานในสถานะที่เป็นทหารรับจ้างคนสำคัญ ก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาที่ฉันจะมีเส้นสายมากมายนะ แน่นอนขอรับท่านทหารรับจ้างผู้เกรียงไกรได้โปรดนำทางด้วย ไม่มีใครได้ยินเสียงนั่นใช่ไหม ได้ยินค่ะ ฟังเหมือนเสียงใครสักคนกำลังคร่ำครวญ ผู้พิทักษ์ของฉันไม่ผิดแน่ ผู้พิทักษ์ของฉันอยู่ที่นี่ กลิ่นเหม็นชั่วร้ายนี่ไม่ได้มาจากทางระบายน้ำ นั่นคือจอมมารแองกราฟ มีร่องรอยของศาสตร์มืดด้วยค่ะ ดูเหมือนจะมีใครบางคนใช้เวทมนต์ที่นี่ เวทมืดที่นี่ ถ้าอย่างนั้นที่นี่ก็น่าสงสัยเป็นที่สุดนะขอรับ ศาสตร์มืดใครกันที่อยากมาข้องเกี่ยวกับศาสตร์มืดอันตรายแบบนี้ หรือว่าเป็นของนิกายอีโรโอส ช่วงนี้พวกเขาเป็นหัวข้อสนทนายอดนิยมเชียวละขอรับ ว่ากันว่าพวกเขาบูชาจอมมารและฝึกฝนศาสตร์มืดอยู่นะขอรับ นิกายอิริโอสที่ว่านี่บูชาจอมมารงั้นเหรอ คนทั่วไปรู้เรื่องเกี่ยวกับอิริโอสได้ยังไงกันนะ พี่น้องของดีเช่และผู้ที่ส่งจอมมารมาที่นี่ เป็นไปไม่ได้ บางทีพวกสาวกมืดอาจเป็นคนก่อเรื่องนี้ก็ได้ สถานการณ์เลวร้ายกว่าที่ฉันคิดไว้เลยนะ ตอนนี้เราไปตรวจสอบ ที่มาของเสียงนั่นกันเถอะ ทางนี้ค่ะ เสียงมาจากทางนี้ ฉันมั่นใจว่าเสียงมาจากทางนี้ มีอะไรคะ ท่านลาส เอ๊ะ เจ้าควรจะดีใจที่ข้าทำลายเจ้านะ มันจะช่วยปลดปล่อยเจ้าจากความตาย <gasps> วิลเดดฆ่าผู้พิทักษ์เหรอ ยอมแพ้แต่กฎแห่งธรรมชาติแล้วกลับคืนสู่ที่ของเจ้าซะ นายท่านผู้พิทักษ์นั่น ใช่ นั่นคือ เฮเนียน อ้า ผู้พิทักษ์ของฉัน นายฆ่าของหายากแบบนั้นได้ยังไงกัน วิลเดด นายกำลังทำอะไรนะ ก็บอกไปแล้วไงว่าฉันจะฆ่านาย พวกผู้พิทักษ์อยู่ฝ่ายเดียวกับนายและเทพธิดา ฉันก็แค่กำจัดพวกเขาก่อนที่จะมาขวางทางน่ะ พวกเราอาจจะเป็นทหารกันนะ แต่พวกเราก็เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาเหมือนกันนะ ทั้งที่รู้แบบนั้น นายยังฆ่าพวกเขาลงอีกหรอ นั่นแหละที่ฉันอยากถาม นายให้ความหวังลมแล้งๆกับผู้คนมากมาย และนำเขาเข้าสู่สงครามโดยไม่รู้สึกอะไรเลยได้ยังไงกัน เทพธิดารู้ดีว่าสิ่งเดียวที่เหลืออยู่สำหรับโลกใบนี้คือสงครามที่ไม่สิ้นสุด และนายรู้ดีผู้สืบทอดที่ตายไปจะไม่กลับมา ถึงแม้โลกจะได้รับการฟื้นฟูก็ตาม ทุกคนโดนหลอกด้วยความหวังลมแล้งๆให้ตายในสงครามที่ไม่มีวันจบ นายคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์นักหรอ แต่ที่จริงนายน่ะเกินกว่าคำว่าโหดเหี้ยมซะอีก ฉันรู้ชีวิตมากมายเหลือเกินที่เสียไป ฉันไม่ปฏิเสธเรื่องนั้นหรอกวิลเดด แต่นั่นคือเหตุผลที่ฉันกำลังต่อสู้เพื่อปกป้องอนาคตที่พวกเขาได้เสียสละชีวิตเพื่อพวกเรานะ นายยังจะหลอกตัวเองเหมือนเคยเลยนะ ลาส ความมุ่งมั่นของนายล้างแต่จะนำพาความพินาศมาให้ จำไว้นะ ลาส เอลแคร์ เฮเนียนเขาทำอะไรนายน่ะ ฉันคิดถึงนายเหลือเกิน อากาซัสฉันขอโทษที่ต้องใจร้ายนะ แต่มีเวลาแล้ว เราต้องวิ่งตามวิลเดดไป เราจะกลับมาหลังจากที่จับวิลเดดได้ เราจะได้ฝังร่างเฮเนียน อืม โอเค อุ๊ย อากาซัสดูเศร้าจริงอ่ะทุกคน คือด้วยความที่น้องเป็นผู้พิทักษ์ด้วยกันนะเนาะ แล้วแบบมาเห็นผู้พิทักษ์โดนฆ่าแล้วแบบ ถ้าเป็นเราเราก็คงแบบรู้สึกแย่เหมือนกันน่ะ โอเคครับทุกคน part นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน part ต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ